สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะแม่แอน
น้องกายนะฮะ แล้วก็เบบี้เกนนะฮะ นี่วันนี้เราจะมาแอบดูนี่ เจ้าหมาตัวใหม่ของเราชื่อว่า Euro นะ ใครยังไม่ได้ดูคลิปที่มันย้ายเข้าบ้านมาก็ย้อนกลับไปดู วันนี้นะคะเราจะดูเจ้าสองพี่น้อง ไม่ใช่พี่น้องนี่นะ ต้องเป็นเพื่อน เพื่อนและแฟนเนาะ นี่
เพื่อนและแฟนเลยพี่น้อง
นี่เราแยกกรงกันนะคะ เพราะว่าหมาเจ้าหมายูโรเนี่ยมันจำเป็นจะต้องอะไรกาย พักผ่อนเนาะ
อืม
มันจะเป็นหมาเด็กต้องนอนเยอะ ทีนี้เราไม่อยากให้มันเล่นกันทั้งวันทั้งคืน แต่พอ แม้กระทั่งพอเรา แยกกรงแล้วเนี่ยนะฮะ แต่ว่าหมาสองตัวนี้มันเป็นยังไง
มันยังเล่นกันได้อยู่
มันก็อยากเล่นกันอยู่ดีเนาะ เออเนี่ยมันด้วยความที่มันเขาเรียกว่าเป็นเพื่อนกันเนาะ เออเนี่ยเล่นกันผ่านกรงอะ นี่มาดูกัน ดูเจ้าดอลล่าร์ ดอลล่าร์เนี่ยมันเป็นพี่เนาะ ตัวใหญ่กว่าเยอะเลย มันก็พยายามจะเอื้อมปากมานะ แต่ว่าทีนี้มันมีแกประหว่างกรงไง เนี่ยเราดูหมาเล่นกันฮะ โอ้ ดูดิ มีกรงกั้นก็ยัง <laughs> เล่นกันได้ โอ้ย ยูโรนี่มันตีลังกาเลย นะ เนี่ยตอนนี้ไอ้ดอลลาร์ยื่นปากมายูโรมันก็เลยกัดฟรี เพราะว่าดอลลาร์มันกัดไม่ได้ ดอลลาร์มันผ่านกรงมาไม่ได้ เนี่ยเวลามันผ่านกรงมันต้องอ้าปากมาด้วย
ไอ้ Euro มันตบเก่ง
เหรอจริงเหรอ ตบเก่งมันใช้มือเก่ง
มันตบหน้าทีตอนที่ไอ
ฮะ
Euro มันได้เปรียบนะ มันตบหน้าพัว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 สามครั้งติดเลย
เหรอ มันจริงเหรอโอ้ นี่นะเล่นกันไม่หยุดเลยนะเนี่ยสองตัวเนี่ยมีกรงบางๆกั้นอยู่มันก็ไม่เป็นอุปสรรคในการเล่นแต่อย่างใดนะเป็นอุปสรรคแล้วแหละแต่ว่าเราก็ตั้งใจเพราะว่า ห้ามเล่นรุนแรงเกินไปหมาเด็กเนี่ยมันมีที่หูเนี่ยเดี๋ยวหยิบ
มันดามหูอยู่
ดูให้ดู ตรงหูนะ นี่คือหมาพันธุ์ยอร์คเชียร์เนี่ยนะมันจำเป็นจะต้องดามหูแบบนี้ ให้หูมันตั้งก่อนเขาบอกว่าดามสัก7 วันให้มันตั้งทีนี้ถ้าเราปล่อยไอ้ดอลล่าร์เนี่ยไอ้ดอลล่าร์เนี่ย มาลุยกันเต็มที่เนี่ย ซึ่งก็มีบ้างนะก็มีปล่อยบ้างบางจังหวะนะกายนะ
อืม
สักประมาณวันหนึ่งก็สัก5 นาทีอะไรเงี้ยเพราะไม่อยากให้มันมาลุยจนเจ้าไอ้ Euro มันหูหลุด
นี่วันที่เท่าไหร่ของไอยูโร
วันแรกๆเลยค่ะ
Euro มาวันเสาร์ปะ
นี่วันที่1วันที่2มาเนี้ยวันที่2วันที่3มาเนี้ย นี่มันก็เริ่มปรับตัวได้แล้วนะตอนเนี้ยคือไอ้เจ้า Euro เนี่ยการขี้เป็นไงฮะฉี่ขี้เป็นไง
การที่ดี
มันจะลงถาดเนาะ ฮะโอ้ย แล้วก็กินเนี่ยวันแรกที่ให้มันกินเนี่ย เข้าใจผิดนึกว่ามันกินอาหารเม็ดแข็งได้ แต่ตอนนี้เนี่ยแช่น้ำให้มันทำให้เดี๋ยวนี้มันเป็นไงครับหมาม้าคะ
ก็เลยกินหมดเลยค่ะ
อ๋อเดี๋ยวนี้พอมันนี่นะกินเท่าดอลลาร์เลยนะ
สอง เท่าดอลลาร์เลยเอา
ตัวเล็กกว่าเยอะดูเล่นดอลลาร์
แต่ต้องยอมรับนะมันเป็นหมาที่แบบมีระเบียบนะ
แล้วจริงเหรอ
เรื่องฉี่ไง
อ๋อใช่ใช่สอนไม่ยากสอนไม่ยากเลยไอ้ดอลลาร์ยังผิดเยอะกว่า ดอลลาร์หมาโตแล้วอู้นอนนอนนอน
อาจจะเป็น <laughs> สติค่ะ
นอนเอ้ยนอนนอน
เกาเกา
อะไรอะไรทำไมต้องเกาท่านี้ล่ะหมาที่ไหนก็เกากันท่านี้
คือหมามาว่ามันอาจจะเกี่ยวว่าดอลลาร์หมาตัวผู้ด้วยมันจะมีความแสบ
อ๋อไม่จริงอ่ะหมาตัวเมียแสบๆป้าก็เจอมาเยอะ บางทีแสบกว่าตัวเมียเอ้ยแสบกว่าตัวผู้อีก หมาตัวเมียปกติแสบกว่านะ อะไรมาแตะตูดป้าเนี่ยฮะ เอ้า เบบี้เกนมาเตะตูดป้าเหรอเบบี้เกน ฮะเบบี้เกนรู้จักหมาไหม
รู้จักไหมรู้เนี่ยแล้วพี่เกณฑ์ก็ชอบนั่งเล่นกับน้อง
นั่งเล่นกับน้องอ่ะ
ไม่แต่ว่าตอนนี้น้องไม่สนใจเบบี้เกนเลย
ตอนนี้อ๋อนี่ไงมันเลียเท้าหน่อยๆฮะ
อืมเอ้ยกัดขาน้อง
เอ้ยกัดเลย <laughs> ลูกหมานะฮะ
ดูสิ
มันก็อยากจะทำความรู้จักกับมนุษย์เจ้านายมานะ
ใช่
เนี่ย
อืม
ไอ้ดอลลาร์เมื่อกี้นะฮะ คึกเกินไปอ่ะฉี่ผิดที่โดนทำโทษอีก
ใช่โดนจับใส่กรงเลย
จับใส่กรงนะเลยไม่เรียกร้องออกไม่งั้นนะปกติอ่ะโอ้โหจะออกจากกรงให้ได้
ตลอดเวลา
<laughs> อันนี้ก็เป็นการอัปเดตแล้วกันเนาะเนี่ยดูหมามันเล่นกันเพลินๆความรักระหว่าง เราถูกกั้นโดยกรง <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอให้เจ้ายูโรเนี่ยมันแข็งแรงหน่อยนะอีกสักเดือนหนึ่งจะปล่อยให้มันอยู่กรงเดียวกันด้วยซ้ำนะวันนี้ลากันไปก่อนดีกว่าค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายยูโรบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจริงด้วยโอ้โหกินน้ำสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปของเราอยู่
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ๊ง
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งเพื่อติดตามกันด้วยนะคะเอาบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย